คำปราศรัยเนื่องในวันอุตุนิยมวิทยาโลก วันที่ 23 มีนาคม พุทธศักราช 2563 โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นายพุทธิพงษ์ ปุณณกันต์
สวัสดีครับ วันที่ 23 มีนาคมของทุกปี เป็นวันอุตุนิยมวิทยาโลก ซึ่งถือเป็นวันระลึกถึงการก่อตั้งองค์การอุตุนิยมวิทยาโลก โดยในวันนี้ของแต่ละปี องค์การอุตุนิยมวิทยาโลก พร้อมด้วยสมาชิก 187 ประเทศ จะร่วมกันเฉลิมฉลองและเผยแพร่ความรู้ที่เป็นประเด็นสำคัญ และเป็นที่สนใจของทั่วโลก สำหรับในปีนี้ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องสภาพภูมิอากาศและน้ำ โดยมีจุดเน้นคือการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และปัญหาด้านน้ำในลักษณะที่มีการประสานความร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานของทางอุตุนิยมวิทยากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเป้าหมายระดับโลกในการพัฒนาอย่างยั่งยืน ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติ สำหรับประเทศไทย การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ นับวันจะทวีความรุนแรงมากขึ้น ดังจะเห็นได้จากการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นในแต่ละปีอย่างชัดเจน เนื่องจากสภาวะโลกร้อน ทั้งยังส่งผลทำให้เกิดความแปรปรวนของลักษณะอากาศ และความผันแปรของปริมาณน้ำฝน ทั้งที่น้อยกว่าและมากกว่าปกติอย่างมาก จนอาจก่อให้เกิดปัญหาภัยแล้งและอุทกภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีพุทธศักราช 2562 ที่ผ่านมา ปริมาณน้ำฝนรวมทั้งปีน้อยที่สุดในรอบ 40 ปี ดังนั้นความร่วมมือกันระหว่างกรมอุตุนิยมวิทยากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการบริหารจัดการน้ำจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องดำเนินการร่วมกันอย่างใกล้ชิด เพื่อลดความเสี่ยงจากภัยดังกล่าว กรมอุตุนิยมวิทยามุ่งมั่นพัฒนาการพยากรณ์อากาศ ภูมิอากาศ และการเตือนภัยธรรมชาติ ภายใต้ความเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ให้มีความถูกต้องแม่นยำ โดยประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งในและต่างประเทศ ในการศึกษาวิจัยและพัฒนาแบบจำลองการพยากรณ์อากาศ และภูมิอากาศให้เหมาะสมกับประเทศไทย ในการบริหารจัดการภัยธรรมชาติให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน พร้อมทั้งบูรณาการกับทุกภาคส่วนให้มีความเข้มแข็ง มั่นคง บนพื้นฐานของการพัฒนาอย่างยั่งยืน ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติ ขอบคุณครับ